ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ทีมปล้นกลุ่มหนึ่งได้บุกเข้าไปในโรงกษาปจากในตอนแรกครับดูเหมือนว่าทางฝั่งทีมปล้นจะได้เปรียบทางฝั่งตำรวจค่อนข้างมาก เพราะว่าศาสตราจารย์วางแผนไว้เป็นอย่างดี แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างครับจะเป็นไปตามแผนที่ศาสตราจารย์วางเอาไว้ทั้งหมด พวกเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆครับที่ทางฝั่งทีมปล้นจะต้องด้นสดกันเอง เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ทั้งทางฝั่งภายในโรงกษาปครับจะต้องรับมือกับสายลับที่แฝงตัวเข้ามา และนอกโรงกษาปเองก็ตามครับที่ศาสตราจารย์พยายามจะขับรถหนีจากการไล่ล่าจากทางตำรวจ เรียกได้ว่าสถานการณ์ของทีมปล้นในตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตก็คงไม่เกินความจริงนักทว่าจุดสิ้นสุดของการปล้นในครั้งนี้จะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผมมอเบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Money Heist Korea Joint Economic Area ใน อี พี ที่ หก กันแล้วครับ อี พี สุดท้าย ใครที่ไม่ดู อี พี ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาก่อนที่การปล้นจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งก็ไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดนัก ในช่วงนั้นครับศาสตราจารย์พระเอกของเรา ก็เคยเป็นอาจารย์สอนวิชาเกี่ยวกับทางเศรษฐศาสตร์และการวางแผน และเขามักจะพูดกับนักเรียนตัวเองเสมอครับ ถึงเรื่องผลกระทบจากการรวมประเทศ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ ก่อนที่ทางสามีอูจิน ว่าที่นายกรัฐมนตรีจะเรียนเชิญตัวของพระเอก มาเข้าพบกับโอแจยุน ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ ที่เขาคนนี้นี่แหละครับ เป็นคนขับเคลื่อนนโยบายหลักในการรวมประเทศเกาหลี และเขากำลังจะเชิญศาสตราจารย์ของเรามาร่วมการวางแผนพัฒนาประเทศไปด้วยกันครับ เพราะอีกไม่นานต่อจากนี้ทั้งสองเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จะรวมประเทศกันอย่างเป็นทางการ ก่อนที่ภาพเราจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อที่ทางฝั่งศาสตราจารย์ ในตอนนี้ครับเขากำลังขับรถหนีการไล่ล่าจากทางกรมตำรวจที่นำโดยทางฝั่งอูจิน ศาสตราจารย์งัดทุกกระบวนท่าของการขับรถหนีอย่างสุดความสามารถครับ แต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งขับไปได้ไกลเท่าไหร่ตำรวจที่ติดสอยห้อยตามเขาก็มีมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งทางฝั่งอูจินก็รู้เพียงแค่ว่าถ้าจับชายคนนี้ได้ครับ อาจจะเจอเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสตราจารย์แน่ๆ เพราะเผลอว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นศาสตราจารย์เสียเอง แต่ตอนนี้ครับอูจินยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก จนกระทั่งการไล่ล่ามันก็ได้จบลงตรงที่ว่าศาสตราจารย์ก็จนมุมครับ ตำรวจนั้นล้อมไว้ทุกทิศทางเลยก็ว่าได้ โชคดีที่ว่าอูจินไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าของชายปริศนาคนนี้เลย เพราะว่ากระจกรถของพระเอกมันดันเปื้อน ก่อนที่ศาสตราจารย์ของเราครับ จะขับรถคันนั้นที่ทำลายรอยนิ้วมือหมดแล้วเนี่ยพุ่งลงไปจุ่มลงน้ำครับ เพื่อหาทางดำน้ำว่ายหนีไป ในตอนแรกอูจินก็ไม่คิดว่าชายคนนี้คือศาสตราจารย์หรอกครับ จนกระทั่งผู้กองชาได้โทรกลับมาหาเธอ เพื่อบอกกับเธอว่าไอ้คนคนนั้นแหละคือศาสตราจารย์แน่ๆ เพราะว่าสายลับได้บอกกับเขาหมดแล้วครับ ว่าศาสตราจารย์ไม่ได้อยู่ที่โรงกษาปแต่อย่างใดนางเอกได้ยินแบบนั้นก็อึ้งแดกไปเลยสิครับ ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโรงกษาปกันต่อ หลังจากที่สายลับซอนอูถูกเปิดโปงแล้วเนี่ยเสียงปืนมากมายครับก็ดังไปทั่วทั้งโรงกษาปณ์ดังจนไปถึงข้างนอกครับทุกคนในตอนนี้ก็ตกใจเลยสิว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงปืนนั่นแล้วตัวหนังก็เฉลยให้เราคนดูได้เห็นครับว่าเบอร์ลินเป็นคนที่เข้ามาจัดการทุกอย่างเขาจัดการฆ่าซอนอูครับโดยการยิงอัดเข้าไปที่ร่างของเขาหลายนัดเพื่อช่วยชีวิตโตเกียวมาได้อย่างหวุดหวิดและบอกได้เลยว่าซอนอูโดนยิงขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วล่ะครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์นอกโรงกษาปณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดกันเป็นอย่างมากประชาชนหลายๆคนครับเริ่มจะออกมาเรียกร้องกับทางทางการแล้วว่าเมื่อไหร่การปล้นในครั้งนี้จะจบลงสักทีซึ่งท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีอย่างสามีอูจินครับก็ได้ขึ้นประกาศก้าวเลยว่าเขาสนับสนุนนโยบายในการนำตำรวจบุกเข้าไปเลยโดยใช้มาตรการบุกทะลวงครับเพื่อจะจบเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดในขณะที่ทางฝั่งผู้กองชาในตอนนี้ก็น่าชาอยู่ครับพอหลังจากเสียสายลับคนสนิทไปแล้วเนี่ยอูจินก็ตำหนิเขาชุดใหญ่ว่าผู้กองชาไม่ยอมบอกถึงเรื่องนี้ให้กับเธอได้รู้เขาแอบทำปฏิบัติการนี้แต่เพียงผู้เดียวผู้กองชาก็เรียนตามตรงครับว่าตอนแรกอูจินไว้ใจไม่ได้เพราะเธอคือคนที่ทางคนร้ายเลือกตัวมาทำคดีนี้แต่เมื่อทั้งคู่ครับได้เปิดใจกันหมดแล้วเนี่ยก็พร้อมจะเดินหน้าต่อในแผนการต่อไปด้วยกันอูจินในตอนนี้ครับวิเคราะห์การกระทำของทางฝั่งทีมปล้นใหม่ว่าทำไมหลังจากเสียงปืนได้เงียบลงพวกนั้นถึงไม่ยอมออกมาพูดถึงเรื่องตำรวจที่ตายไปล่ะดูเหมือนกับว่าทางฝั่งนั้นครับดูจะเป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์ตัวเองซะมากกว่าอูจินก็เลยคิดออกครับว่าพวกโจรกลุ่มนี้มันต้องการพลังเสียงของประชาชนในการอยู่ฝ่ายพวกเขาในการกดดันทางฝั่งตำรวจทางอ้อมนางเอกก็เลยบอกครับว่าถึงเวลาใช้ไพ่ตายของเราบ้างละในเมื่อพวกฝั่งทีมปล้นต้องการพลังประชาชนเราทางฝั่งตำรวจก็จะใช้พลังนี้นี่แหละในการบดขยี้พวกมันบ้างซึ่งทางฝั่งโตเกียวในตอนนี้เธอดูไม่มีความสุขเลยครับหลังจากการตายของซอนอูคือเธอมองว่ามันเกิดขึ้นตอนที่เธอเป็นคนคุมโตเกียวก็เลยอยากเสนอให้เบอร์ลินครับกลับมาคุมทีมปล้นต่อดีไหมเพราะเขารับเด็ดขาดกว่าเธอเยอะและความกลัวอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริงๆในการควบคุมตัวประกันทว่าเบอร์ลินในตอนนี้ครับเขาไม่ได้แคร์เรื่องการใช้ความกลัวเข้าควบคุมแล้วหลังจากที่เขาได้ไปสงบสติอารมณ์อยู่เพียงคนเดียวในห้องขังเนี่ยในตอนนี้ครับเบอร์ลินก็มองออกว่าขอแค่ทำไงก็ได้ให้แผนการของศาสตราจารย์สำเร็จโดยไม่เกี่ยงวิธีการทางฝั่งตำรวจในตอนนี้ครับก็เริ่มเดินเกมของตัวเองบ้างแล้วเริ่มต้นด้วยการโทรไปยื่นข้อเสนอกับทางศาสตราจารย์ว่าหลังจากมีเสียงปืนดังขึ้นมาครับญาติของตัวประกันหลายๆคนก็ออกมาเรียกร้องกับทางรัฐให้ทางตำรวจครับยืนยันความปลอดภัยของพวกเขาทีถ้าหากว่าศาสตราจารย์เนี่ยยืนยันจะไม่ใช้ความรุนแรงกับตัวประกันจริงจะต้องให้ทางเราครับเข้าไปตรวจสอบที่ภายในว่าตัวประกันทุกคนยังมีชีวิตอยู่ไหมโดยที่อูจินครับก็เสนอตัวเองจะเข้าไปที่โรงกษาปณ์ด้วยตัวเองกับนักข่าวคนหนึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งศาสตราจารย์ไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากทำตามคำขอของอูจินแต่โดยดีครับเพราะว่านางเอกก็มองออกทุกอย่างแล้วว่าทีมปล้นนั้นมันสนใจแรงของประชาชนยังไงก็ต้องเอาด้วยแน่ซึ่งศาสตราจารย์ก็ต้องเอาข้อตกลงนี้ครับมาแจ้งบอกกับสมาชิกในทีมปล้นว่าการตรวจสอบตัวประกันจำเป็นต้องเกิดขึ้นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลหลักครับที่ศาสตราจารย์บอกกับทุกคนมาโดยตลอดว่าความปลอดภัยของตัวประกันทุกคน คือกุญแจของความสำเร็จของแผนการนี้ พวกเราโชคดีมากๆที่มีซอนยังไม่ตาย ไม่งั้นชิบหายกันหมดแน่ ทีนี้ครับทางฝั่งเราก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีที่สุด จะต้องเตรียมกับตัวประกันให้ดี อย่าให้พวกนั้นหลุดปากเรื่องของการพิมพ์เงิน หรือว่าเรื่องของสายลับคนนั้นโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเราได้ซวยแน่ ซึ่งก็บอกได้เลยครับว่าทางฝั่งของแอน ดูเหมือนจะโวยวายเรื่องของสายลับคนนั้นมากๆ ว่าตอนนี้ครับเขาอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ ทีมปล้นฆ่าเขาแล้วใช่ไหม หลังจากเสียงปืนพวกนั้นได้ดังขึ้น ก่อนที่ตัวของเบอร์ลินครับจะเดินเข้ามาที่ห้องโถง พร้อมกับแนะนำตัวเองครับให้กับทางตัวประกันได้รู้จักอย่างเป็นทางการว่า ผมนั้นมีชื่อว่าซงจุนโฮ อายุ สี่สิบหก ปี อยู่ในคุกตั้งแต่ที่จำความได้ พร้อมกับประวัติอันโหดร้ายต่างๆที่เขาได้เจอ ก่อนจะปิดท้ายครับด้วยคำพูดที่ว่า ในตอนนี้ทุกคนในห้องโถง รู้ตัวตนที่แท้จริงของผมแล้วใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็เลยเท่ากับว่าอนาคตของผม ถ้าถูกจับมันก็จบอยู่ดี เพราะฉะนั้นครับผมไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้วสำหรับใครก็ตามที่ทำตัวมีปัญหา หรือว่าคิดแผนตุกติกอะไรขึ้นมาอีก การอยู่อย่างปรองดองตามแบบฉบับของโตเกียวครับ จะถูกตัดจบในทันที เพราะว่าตัวผมนั้นไม่ได้ให้ค่าในชีวิตของใครก็ตามที่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามปริปากเรื่องของตำรวจสายลับคนนั้นโดยเด็ดขาด หรือว่าเรื่องของการพิมพ์เงินก็ตาม ไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือน หลังสิ้นสุดคำพูดของเบอร์ลินไป ตัวประกันหลายๆคนครับก็กลัวว่าจะกลับไปอยู่ยุคมืดกันอีกครั้ง ก็เลยจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของเบอร์ลินทุกอย่าง แต่ไม่ใช่กับแอนสิครับ ที่เธอนั้นก็ไม่อยากอยู่เฉย เธอได้เรียกท่านรองผอมาคุยเป็นการส่วนตัว ถึงเรื่องของการส่งซิกสัญญาณครับให้กับทางตำรวจได้รู้ ว่าแผนการของทีมปล้นนั้นมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าแอนยังหาวิธีในการทำแบบนั้นไม่ได้เลยครับ ทีนี้คุณผอก็เลยเข้ามาเสนอว่าเราแอบส่งโน้ตให้กับทางตำรวจดีไหมโดยการเขียนทุกอย่างลงไปในโน้ตนั่น แล้วยื่นให้กับทางตำรวจได้เอาไปอ่าน สมมุติว่าโดนจับได้แล้วล่ะก็ ก็ให้นางแอนรับผิดไปคนเดียวสิ เพราะยังไงครับทางฝั่งตัวประกันก็ไม่มีทางทำร้ายแอนอย่างแน่นอน ซึ่งแอนครับก็ยอมรับในตรงจุดนี้ได้ ท่านรองก็เลยหมดสิทธิ์เถียง ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งด้านหน้าโรงกษาปณ์กันต่อครับ ในตอนนี้อูจินนางเอกของเรากับตากล้องส่วนตัว ก็อยู่ที่หน้าประตูทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเดินเข้ามาข้างในครับ เริ่มต้นแผนการทางฝั่งตำรวจบ้าง เรียกได้ว่าทุกสายตาของประชาชนชาวเกาหลี ได้จับจ้องอยู่ที่หน้าจอทีวีครับ เพราะว่าภาพที่ทุกคนกำลังจะเห็นครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในโรงกษาปณ์ครั้งแรก หลังจากการปล้นได้เกิดขึ้นมา จนทุกคนในเกาหลีครับก็ได้ทำความรู้จักกับเบอร์ลิน หรือในชื่อซงจุนโฮอย่างเป็นทางการ คือเขาได้เปิดหน้ากากครับ เพื่อกล่าวต้อนรับอูจินอย่างอบอุ่น พร้อมกับอธิบายให้กับเธอได้ฟังถึงกระบวนการตรวจสอบตัวประกันว่าจะให้พวกเขาแต่ละคนครับออกมาให้อูจินได้ตรวจสอบทีละคนเพื่อความเรียบร้อย ซึ่งอูจินก็โอเคนะครับ แล้วเริ่มต้นกระบวนการตรวจสอบในทันที เริ่มต้นจากผอโรงกษาปณ์เป็นคนแรก แล้วก็ไล่ไปทีละคนสองคนครับ ตัวประกันแต่ละคนนั้นก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับทางฝั่งทีมปล้นมากมาย บางก็ว่าพวกเขาเป็นคนดีครับ ไม่มีพิษภัย บางก็ว่าพวกเขาเนี่ยมีศีลธรรมดีกว่าพวกตำรวจเสียอีก มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของทีมปล้นในตอนนี้ดูดีเป็นอย่างมาก จนมาถึงคิวของแอนกันบ้างครับ ลูกสาวของท่านทูตสหรัฐอเมริกา เธอในตอนนี้ได้เตรียมโพยอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยละ เป็นธนบัตรครับที่เขียนข้อความอธิบายถึงแผนการทั้งหมดของทีมปล้น เหลือเพียงแค่ทำยังไงดีครับ ต้องยื่นมันให้กับอูจินให้ได้เลย โดยแผนการของแอนเลยก็คือ การบีบน้ำตาครับให้อูจินเข้ามาปลอบใกล้ๆเพื่อที่ว่าแอนจะได้ยื่นมือของเธอส่งโพยให้กับทางอูจินครับซึ่งก็เกือบจะสำเร็จอยู่แล้วโตเกียวในตอนนั้นครับได้เข้ามากระชากมือของแอนออกก่อนจะพาตัวเธอครับมาสอบเครียดว่าใครเป็นคนสั่งให้เธอทำแบบนี้กันแน่แต่จะมีหรอกครับที่แอนนั้นจะยอมบอกเธอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวตามแผนซึ่งอูจินก็สัมภาษณ์ตัวประกันไปทีละคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันช้ามากๆยังกับว่าพวกทีมปล้นเนี่ยมาดึงเชงครับทั้งวันแบบนี้ก็คงไม่เสร็จเธอก็เลยยื่นคำขาดกับทางทีมปล้นว่าให้เอาตัวประกันทั้งหมดออกมาเลยดีกว่ามันเสียเวลาน่ะทำแบบนี้ต่างฝ่ายจะได้รีบกลับไปใช้ชีวิตกันต่อไงเบอร์ลินที่มองว่ายื้อต่อไปไม่ได้แล้วเด็กก็เลยยอมทำตามคำขอของอูจินแต่โดยดีตัวประกันทั้งหมดจึงได้มายืนอยู่ต่อหน้าอูจินเพื่อให้เธอรับไล่เช็คใหม่อีกรอบซึ่งก็ปรากฏว่าทุกคนนั้นปลอดภัยดีญาติญาติตัวประกันแต่ละคนข้างนอกก็เฮกันชุดใหญ่ที่พวกเขาข้างในแต่ละคนครับยังคงปลอดภัยจนกระทั่งนางเอกได้พูดขึ้นมาว่าอ้าวแล้วซอนอูอยู่ที่ไหนล่ะรปภคนใหม่ของโรงกษาปแห่งนี้ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเพียงแค่หนึ่งวันก่อนการปล้นในตอนนั้นครับเบอร์ลินถึงกับทำหน้าเหวอไม่คิดว่าอูจินจะมาไม้นี้บอกว่าสายลับคนนั้นคือรปภเนี่ยนะเบอร์ลินก็บอกครับว่าไม่มีจริงๆไม่มีคนชื่อนี้อยู่ในกลุ่มตัวประกันตั้งแต่แรกอย่ามั่วไปหน่อยเลยนางเอกในตอนนั้นครับก็ไล่ถามทีละคนเลยสิว่ามีตัวประกันคนไหนเคยเจอซอนอูหรือเปล่าเธอในตอนนี้ขอเพียงแค่คนเดียวที่ยอมรับว่าเห็นซอนอูอยู่ในนี้แล้วฝั่งทีมปล้นได้จบเห่แน่แล้วแอนกับผอครับก็เป็นคนนั้นที่เสียสละบอกว่าทั้งคู่ครับเคยเจอกับซอนอูมาก่อนอูจีในตอนนั้นก็ได้ใจเป็นอย่างมากสิครับเชื่อมโยงเสียงปืนที่ได้ยินเมื่อวานเข้ากับการหายตัวไปของซอนอูว่าทางฝั่งทีมปล้นครับไม่รักษาคำพูดสุดท้ายฆ่าตัวประกันคนนั้นทิ้งหรือเปล่าเบอร์ลินในตอนนี้ครับถึงกับเถียงอูจินไม่ออกเธอก็เลยยื่นคำขาดสุดท้ายว่าในเมื่อพวกคุณป่าเถื่อนมากขนาดนี้ถ้าอยากให้ประชาชนบางส่วนยังชื่นชอบในตัวพวกคุณเนี่ยก็ปล่อยตัวประกันที่เป็นนักเรียนออกมาเถอะไม่งั้นพวกแกจบเห่แน่เบอร์ลินในตอนนั้นเครียดหนักเป็นอย่างมากเขาทำอะไรไม่ถูกครับจะโทรหาศาสตราจารย์ตอนนี้ก็คงไม่ได้ไม่รู้จริงๆครับจะตัดสินใจทำอย่างไรดีซึ่งมันก็เลยทำให้อูจินนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ในที่สุดครับทางฝั่งตำรวจก็ได้แต้มต่อทางฝั่งทีมปล้นสักทียังไงช็อตนี้ครับประชาชนก็ต้องเกลียดพวกมันแน่ๆจนกระทั่งชายปริศนาคนหนึ่งครับได้ถูกทีมปล้นพาตัวเข้ามาในห้องโถงซอนอูในสภาพครบสามสิบสองประการได้เดินออกมาจากการควบคุมตัวครับเผยให้กับคนทั้งเกาหลีได้เห็นว่าเขานั้นไม่ได้ตายแต่อย่างใดทีนี้ทุกคนในประเทศก็ต่างตั้งคำถามสิครับว่านี่มันเรื่องแหกตาอะไรกันแน่ก่อนจะมีสำนักข่าวหนึ่งครับเปิดภาพบางอย่างออกมาที่เปิดเผยถึงปฏิบัติการลับของซอนอูครับที่ถูกส่งตัวเข้าไปข้างในโรงกษาปเพื่อใช้ปฏิบัติการบุกทะลวงเบอร์ลินในตอนนั้นครับก็เริ่มต้นในการแฉฝั่งตำรวจบ้างว่าภารกิจของซอนอูนะคือการฆ่าศาสตราจารย์ตามด้วยปฏิบัติการบุกทะลวงครับที่จะมีการส่งตำรวจเข้ามา พื่อยุติการปล้นในครั้งนี้โดยไม่สนความปลอดภัยของตัวประกันเลยครับพวกเราคือโจรก็จริงเว้ยพวกเราปล้นเงินผมยอมรับแต่ผมไม่เหมือนพวกตำรวจหรอกที่พวกเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อหยุดเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะแลกกับชีวิตของตัวประกันเองก็ตามประชาชนแต่ละคนครับที่กำลังนั่งดูการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็เสียงแตกเลยสิครับคนส่วนใหญ่ครับด่าทอการกระทำของทีมตำรวจมากๆมันช่างไร้มนุษยธรรมซึ่งท่านว่าที่นายกที่สนับสนุนแผนการบุกในครั้งนี้ก็เลยโดนหางเล่ไปด้วยครับประชาชนบางส่วนสาปส่งการกระทำของเขาในวินาทีนั้นเรียกได้ว่าอูจินครับเดินหน้าจ่อยออกมาจากโรงกษาปณ์เพราะเธอรู้ดีว่าทางฝั่งตำรวจครับโดนทีมปล้นนำหน้าไปอีกก้าวอีกแล้วในขณะที่ทางฝั่งทีมปล้นที่ดูข่าวเนี่ยแต่ละคนก็ดีใจกันชุดใหญ่ต่างชื่นชมการกระทำของเบอร์ลินกันทั้งหมดครับว่าเขาใช้คำพูดได้โดนใจมากๆสมแล้วที่จะกลับมาคุมทีมปล้นนี้อีกครั้งและนี่ครับไม่ใช่เพียงแค่ข่าวเดียวอันดีของทางฝั่งทีมปล้นนะครับเพราะว่ามอสโกยังเข้ามาบอกกับทุกคนอีกว่าในตอนนี้เราได้ขุดมาถึงชั้นพื้นดินแล้วนะเว้ยนั่นก็เลยหมายความว่าครับพวกเราทีมปล้นเหลือเพียงอีกแค่สามวันเท่านั้นก็จะได้ออกจากโรงกษาปณ์แห่งนี้กันแล้วก่อนที่เดนเวอร์ครับจะพามีซอนมาทำแผลตามปกติเขาใช้คำพูดเหมือนกับว่าจะบอกลาเธออะไรแบบนั้นบอกว่าการปล้นครั้งนี้ครับกำลังจะจบลงแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากมันได้จบลงเนี่ยเดนเวอร์ครับได้ขอให้มีซอนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ลืมเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นที่นี่ไปทั้งหมดที่ผมเคยยิงคุณแล้วก็หาผู้ชายให้มันดีกว่าไอ้ผอ.นั้นหน่อยโอเคไหมซึ่งมีซอนได้ยินแบบนั้นครับก็ถึงกับโผล่เข้าไปจุมพิตเดนเวอร์ในทันทีเพราะว่าผู้ชายที่เธอกำลังตามหามาโดยตลอดครับก็อยู่ตรงหน้าเธอแล้วนี่ไงแล้วกิจกรรมอันเร่าร้อนของทั้งคู่ครับก็เกิดขึ้นมาอย่างมีความสุขในขณะที่ทางฝั่งของเบอร์ลินครับก็หยิบเข็มฉีดยาอันนึงขึ้นมาเพื่อฉีดมันเข้าเส้นอย่างลับๆนี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าเบอร์ลินนั้นป่วยจริงๆแต่คำถามเลยก็คือเขาป่วยเป็นโรคอะไรกันล่ะในขณะที่ทางฝั่งทีมปล้นครับกำลังเสพความสุขกันอยู่นั้นทางฝั่งตำรวจครับก็รับศึกจากทุกด้านไม่ว่าจะเป็นจากทางสื่อหรือประชาชนเองก็ตามที่พวกเขาก็ต่างเรียกร้องหากคนมารับผิดต่อแผนการบุกทะลวงแน่นอนครับว่าผู้กองชาโดนเบื้องบนสั่งปลดในทันทีทว่าอูจินกลับไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นสิครับเธอยื่นคำขาดกับเบื้องบนว่าถ้าหากพวกเขาปลดผู้กองชาครับเธอจะลาออกจากตำแหน่งนี้ด้วยมันก็เลยบีบให้พวกเขายังคงต้องรับมือกับทีมปล้นนี้ต่อที่ตอนนี้ก็ยากขึ้นไปอีกระดับพอรับแรงกดดันจากประชาชนผู้กองชากล่าวขอบคุณนางเอกอย่างเป็นทางการนะครับที่ช่วยรักษาตำแหน่งให้กับเขาด้วยความหวังดีครับผู้กองชาก็เลยเตือนเธอถึงเรื่องของแฟนของเธอครับที่มีชื่อว่าซอนโฮว่าเขาคนนั้นไว้ใจได้หรือเปล่าเพราะเรียกได้ว่าชายคนนี้ครับเป็นเพียงแค่คนนอกเพียงคนเดียวที่เคยเข้ามาในเต็นท์ของพวกเรายังไงก็ระวังนายคนนั้นเอาไว้หน่อยละกันแต่อูจินสิครับกลับไม่ได้ใส่ใจคำพูดของผู้กองชาเลยแม้แต่น้อยเพราะสุดท้ายครับเธอก็มานั่งกงเหล้ากับซอนโฮอยู่ดีในตอนกลางคืนเพื่อระบายความเครียดทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าชีวิตของอูจินในตอนนี้ขาดซอนโฮไม่ได้เลยครับความสุขเดียวในชีวิตของเธอคือเขาจริงๆและก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะพากันกลับบ้านพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกวางมือจากคดีนี้ดีไหมเพราะช่วงหลังๆมานี้ครับอูจินดูเครียดกับงาน มากๆเลย แต่โชคดีนะครับที่อูจินไม่ได้เห็นด้วยกับซอนโฮในเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นแล้วแผนของศาสตราจารย์ได้ลำบากอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่าเธอคนนี้คือหมากที่ศาสตราจารย์กับทีมวางให้มาคุมปฏิบัติการนี้ตั้งแต่แรก การที่เขาพูดแบบนี้กับเธอครับไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เลยหมายความว่าความรู้สึกครับเริ่มจะมามีผลต่อการตัดสินใจของศาสตราจารย์เข้าแล้ว เพราะในตอนนี้เขาก็หลงรักเธอ และสงสารอูจินจับใจที่ต้องมาแบกภาระต่างๆ ที่ถึงแม้ว่าแผนการปล้นในครั้งนี้ของศาสตราจารย์จะใกล้พบกับความสำเร็จ แต่เขากลับไม่ได้ดีใจเลยแม้แต่น้อย ในตอนนั้นครับอูจินได้ล้วงเข้าไปในกระเป๋าของตัวเอง และได้เจอเข้ากับเศษแบงค์บางอย่างครับ ที่น่าจะเกิดขึ้นตอนที่แอนตอนนั้นแน่ๆที่พยายามจะเข้ามาจับมือของเธอครับ มันก็เลยทำให้อูจินฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ และขอตัวซอนโฮกลับไปทำงานต่อในทันที ซึ่งพระเอกก็แปลกใจเป็นอย่างมากว่าอูจินคิดอะไรออกกันแน่ครับ ก่อนที่ตัวเขาจะกลับมาที่คาเฟ่ตามปกติเพื่อพักผ่อน แล้วก็ได้พบว่าผู้กองชาครับได้มาดักรอศาสตราจารย์อยู่ที่หน้าบ้านของเขาเป็นที่เรียบร้อย และกล่าวทักทายเขาอย่างเป็นทางการ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ที่นี่มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน Money Heist Korea Joint Economic Area ใน อี พี ที่ หก ครับ อี พี สุดท้ายของ part แรกได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของแผนการต่อไป ของทั้งทางฝั่งทีมปล้นแล้วก็ทางฝั่งตำรวจแน่ๆครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันดีว่าทางทีมปล้นต้องการเวลาอย่างน้อย สาม วันเต็มๆครับในการขุดพื้นดินหาทางออกจากโรงกษาปณ์ทว่าหลังจากที่อูจินคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ผมก็เลยค่อนข้างเป็นกังวลมากๆเลยครับว่าเวลา สาม วันของทางฝั่งทีมปล้นที่ต้องการเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับแต่มันอาจจะไม่น้อยขนาดนั้นก็ได้ ยิ่งมาอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้วเนี่ยเวลา สาม วันนั้นครับจะเป็นเวลา สาม วันที่นานที่สุดสำหรับพวกเขาเลยก็ว่าได้ยิ่งไปกว่านั้นทางฝั่งผู้กองชาครับก็เล่นมหาศาสตราจารย์ถึงที่ขนาดนี้แสดงว่าเขาเริ่มสงสัยแล้วจริงๆว่าชายอย่างศาสตราจารย์เด็กมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่และถ้าผู้กองชาได้มีโอกาสเข้าไปในภายในคาเฟ่ของพระเอกไม่แน่นะครับว่าเขาอาจจะเจอเข้ากับหลักฐานบางอย่างก็ได้ที่จะพลิกผันชะตากรรมของทางฝั่งทีมปล้นไปตลอดกาลซึ่งก็บอกได้เลยว่าทางเราก็ไม่อาจจะคาดเดาได้เลยครับว่าจุดสิ้นสุดของเส้นทางการปล้นของพวกเขาจะมีจุดจบลงที่ตรงจุดไหนพวกทีมปล้นครับจะสามารถเอาเงินออกมาจากโรงกษาปณ์ของเกาหลีไปได้หรือเปล่าจะมีใครในทีมของพวกเขาจะต้องจากไปหรือไม่อันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Money Heist Korea Joint Economic Area ใน part ที่ สอง ครับ อี พี ที่ เจ็ด อี พี ต่อไปซึ่งทาง Netflix ยังไม่ประกาศนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่เราคนดูก็ต้องไปรอกันต่ออีกทีสำหรับเพื่อนไหนครับที่รอฟังสรุปในเรื่องแบบนี้จากทางช่องของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มี อี พี ที่ เจ็ด มาแล้วเนี่ยเราจะทำสรุปในเรื่องให้กับเพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเลยครับและยิ่งไปกว่านั้นช่องของพวกเราครับก็มีการสรุปในเรื่องซีรีส์สนุกๆอีกมากมายที่รอให้เพื่อนๆมาติดตามรับชมกันอยู่นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ